สวัสดีค่ะ พี่ฝนฉัตรรัตน์พุทธิวีรพงศ์บริษัทปันสวยจำกัด บริษัทปันสวยรับผลิตและรับทำครีมเครื่องสำอางที่สกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นผมใบหน้าหรือผิวพรรณและสารสกัดที่ทางบริษัทนำมาผลิตได้รับการรับรองจากหน่วยงานภาครัฐและผ่านการวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ การทำเครื่องสำอางสมุนไพรเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเนี่ยในการที่เราจะมาทำแบรนด์เครื่องสำอางเราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายลูกค้าก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของเราคือใครนะคะและก็เราต้องการที่จะขายสินค้าเพื่อที่จะไปลดปัญหาของลูกค้านะคะอย่างเช่นว่ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราเป็นช่วงวัยรุ่นปัญหาที่เกิดเยอะที่สุดก็คือในเรื่องของสิวเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าวัยรุ่นเป็นสิวแล้วเราต้องการที่จะทำเครื่องสำอางที่เป็นสมุนไพรเราต้องรู้ด้วยว่าสมุนไพรที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้ เรื่องสิวให้หมดไปหรือให้ลดลงนะคะตัวที่จะมาช่วยในเรื่องของสิวได้นะคะก็คือจะเป็นสารสกัดสมุนไพรที่มาจากขมิ้นชันนะคะขมิ้นชันเนี่ยสรรพคุณนะคะหรือว่าประโยชน์ของขมิ้นชันนี้จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลและก็แก้การอักเสบของสิวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือเป็นกลุ่มวัยทำงานวัยทำงานเนี่ยจะเกิดปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำหน้าไม่ใสหน้าไม่กระจ่างนะคะในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหน้าไม่ใสไม่กระจ่างนี้เราก็ต้องมาดูว่าสมุนไพรตัวไหนสารสกัดจากสมุนไพรตัวไหนที่มาช่วยแก้ปัญหา เหล่านี้ได้พี่ฝนยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการที่จะลดปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหรือผิวหมองคล้ำนะคะพี่ฝนมีสารสกัดจากสมุนไพรที่มาจากกวาวเครือ กวาวเครือขาวกวาวเครือแดงก็ช่วยได้ในเรื่องของกวาวเครือนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดรอยหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำและช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราคือใครนะคะทีนี้เราก็ต้องมารู้ว่าช่องทางการจัดจำหน่ายของเราเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างช่องทางการจัดจำหน่ายมีสองช่องทางก็คือช่องทางทางออนไลน์และก็ออฟไลน์ในส่วนของช่องทางช่องทางออนไลน์นะคะขายผ่าน Facebook ขายผ่าน Instagram ขายผ่าน Line แล้วก็ Line แอดนะคะและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่กำลังมาแรงก็คือขายผ่านทางช่องทาง TikTok นะคะในส่วนของออฟไลน์นะคะเราควรที่จะมีหน้าร้านเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและก็ควรที่จะมีการออกบูธตามตลาดนัดต่างๆแนะนำว่าควรที่จะมีช่องทางสองช่องทางเลยในการจัดจำหน่ายเพื่อที่เราจะได้ขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นและก็เป็นที่รู้จักของลูกค้ามากขึ้นในแบรนด์ของเราค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนต้องการที่จะทำสินค้าเกี่ยวกับสมุนไพรช่วยในเรื่องแก้ปัญหาด้านต่างๆ สามารถที่จะเข้ามา โทรเข้ามาปรึกษาพี่ฝน พี่ฝนยินดีนะคะ ที่จะให้คำแนะนำในการทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพรจากธรรมชาติค่ะ